ครับ เอฟ ซี วันนี้อุดหนุนท่านนายกเนี่ยเนี่ยอดีตท่านนายก ทุกวันนี้กลายมาเป็น
อันนี้ เป็นพ่อค้าแล้ว
นายฮ้อย ฮะ
เนื้อซอยให้เรียบร้อยนะครับหั่นเรียบร้อยพร้อมตากแห้งแดดเดียว
อ่า ปา
เมียเป็นคนทำเมียเป็นคนทำเป็นผู้จัดการ
ด โอ้อันนี้เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการ
เอาไปขายเคียงใดเนี่ยบอกสู่บนฟังเนาะ
ไปขายเมียขายอยู่ที่อินแปลง
อ่าจำปาดงขายป่ะครับ
จำปาดงขายจำปาดงอินแปลงสองสองเขียง
สองเขียง
พรุ่งนี้เช้าสดๆพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ขายอยู่อิมแปงเนาะ
สดทุกวัน
แม่หมอน แม่หมอนถามหาอยู่เด้เออเป็นยังไงผมเว่าแม่เพชรสมรฟังว่า
อ่า เออคุณแม่เพชรสมรเด้อซื้อให้ เอฟ ซี หน่อยเด้อ เอฟ ซี ทางนี้นะ ไปอุดหนุนท่านนายกซื้อให้เสี่ยบอย
อ่าเพิ่นขายเนื้อครับแม่หมอนเดี๋ยวนี้พุ่นนะขายเนื้อ
ซอยให้อย่างดีเลย
อ่าตากแห้งบ่ครับเนี่ย
ตากแห้งตากแห้งเนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
เนื้อง้อยไปตากแห้ง เนื้อแดดเดียวเนาะ อ่า
วันไหนตากก็ล้างให้สะอาดก็หมัก
เอา
เนื้อมันจะแดงดี
จำปาดงนี่ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
ยกเว้นวันพระ
ยกเว้นวันพระ
อ๋อ
วันพระวันนี้ยังขายอยู่แต่เราไม่แขวน
เราไม่แขวน
เราอยู่ในตู้
เอาบัดนี้ถ้า เอฟ ซี ถามว่าเอามาตอนเช้าหรือตอนบ่ายหรือตอนแลงเนื้อสดๆเนี่ย
สดๆตอนเช้าตอนเช้า
ตอนเช้าอ๋อตอนเช้านี่จะมาทุกวัน
ครับหกโมง
หกโมง
ถึงเขียงจำปาดงกับอินแปลงตำบลอินแปลงกับกุลคำ
โอ้ครับผม
ครับคอซอยจุซอยจุผมแปะตายตายไม่เอาห้ามเอาเรื่องการตาตาย
ซอยจูเนาะ
ผมแปะตาย
เอา นายกเพิ่นตะกี้อดีตท่านนายกแต่ทุกวันนี้เพิ่นผันมาเป็นนายฮ้อย
เป็นพ่อค้าพ่อค้า
พ่อค้าวัวเนาะ
เปิดสองเขียง
อ่าเปิดสองเขียง
ครับ
อ่าโอเคครับผมครับครับ
ครับพิกัดทีนแปลงครับถึงเขียงเรียบร้อยใหม่ๆสดๆนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญท่านใด ครับ ซอยจุซอยจุนะครับ เนื้อสดๆครับมาใหม่ๆที่อินแปลงที่จำปาดง นะครับ ผมแปรตายคือเก่าตายหามเอาเรื่องกันคือเก่า ทำเรียนเชิญในที่เดิมที่เดิม อินแปลงและจำปาดงเรียนเชิญ ท่านใดนะครับมีเนื้อการเนื้องานมาสั่งสั่ง ครับสั่งได้นะครับราคาคุยกันได้ถ้าเอาเยอะยี่สิบโลขึ้นสิบโลขึ้น ครับเรียนเชิญครับผมครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตับพิกัดที่ตลาด นัดโคกบือกุลคำ อะไรครับแม่นี่
เก้าพันครับ
แม่นี่ได้สะ
แม่ใดครับ แม่นั่นบ่ แม่นั่นเท่าไรเล็ก นั่นละ
อันนี้แม่แม่ลูกบ่
คู่นี่สิบหกห้าร้อยนี่คู่
อันนี้เป็นแม่ลูกบ่
นั่นลูกมันแม่น
เท่าไรแม่ลูก
คู่นี่สิบหกห้าร้อย
งัวคือบ่มีเข้าวะ
คู่นี่สิบห้าห้าร้อยนี่
ตัวนี้เจียวอยากขายคือซะแม่ก็ขาย
อันนี้สิบหกห้าร้อยนี่สองตัว
จะสองตัวใด
นี่ตัวนี้ก็เป็นหันหน้าใส่กันสิบหกห้าร้อย
นี่บ่
แม่น
แม่น่ะจะรู้ได้เท่าไหร่
ฮะ
รอดแปดได้บ่แม่น
นี่นี่กับตัวนี้
ย้อนย้อนแปดได้บ่ตอนนี้
อะไร
ก็ได้สุดเนี่ย
มันดีค่าอีนี่ ซึ่งคูนะ
สุดๆได้เท่าไหร่
ตัวนี้เสียกันเจ็ดไหม
อันนี้ลูกตัวนี้บ่
บ่ได้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนั้นเป็นสั้น
แม่นี่ได้สะ
แม่นี่ แม่นี่เกี่ยวที่กันร้อยหัวจะท้ายสิ
เป็นแม่ลูกบ่
งานขายแล้วแม่มันก็ขายลูกมันก็ขายแยก
ตามหูตามแต่ โอ้ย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  บอกว่ามันขันเขาอย่างนี้นะว่า นี่กันวัดต้นเข้าเนี่ย ที่เจ้าของเถอะเนาะ แต่ว่ามันเจอมันแห้ง
ซื้อจักตัวละหยุด หยุดซื้อจักตัวละ อันนั้นก็แม่นบ่แม่ค้ากับลูกนะ เท่าไรแดง พอซื้อมันขายบ่เบิด เบิ่งกันมากัน โอ้บ่เบิด ครับครับครับ